สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะดิฉันจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการระลึกชาติได้นะคะ ของดิฉันเองนะคะ โดยการระลึกชาติได้นี้ได้จากการนั่งสมาธินะคะ เป็นการนั่งสมาธิแบบ เหวี่ยงแบบหมุนนะคะ ของ พ่อครูบัญชา ตั้งวงชัย ศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ และนี่ก็คือ อ่า YouTube ช่องของ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ ดิฉันดูวิธีการปฏิบัติผ่าน YouTube นะคะ แล้วก็ ทำเองปฏิบัติเอง คืออยากจะ บอกท่านผู้ฟังผู้ชมไว้ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยฝึกปฏิบัติสมาธิวิธีนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงนะคะ เพราะว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ได้มีคำกำกับ อย่างเช่น ถ้านั่งสมาธิแบบพุทโธเราจะใช้คำว่าพุทโธในการกำกับลมหายใจนะคะ ลมหายใจเข้าเราก็กำหนดพุท ลมหายใจออก ก็กำหนดโธ ใช้วิธีการกำกับเอาสติกำกับลมหายใจไปด้วยนะคะ ส่วนยุบหนอพองหนอก็เช่นกันนะคะ ลมหายใจเข้า ก็พองหนอ ลมหายใจออกก็ยุบหนอ จะใช้วิธี เอาคำกำกับ กับ อาการพองยุบของท้องนะคะ ส่วนวิธีนี้ของอ่าพ่อครูบัญชาเนี่ย ไม่ได้ใช้การ คำกำกับใดๆเลย เป็นการ นั่งสมาธิแบบว่าใช้ตัวรู้ก็คือ ตอนนี้รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าคนไม่เคยฝึกปฏิบัติเนี่ย มันอาจจะเผลอหรือหลงได้นะคะ การปฏิบัติวิธีนี้ค่อนข้างจะเสี่ยง ไม่แนะนำนะคะ ถ้าอยากจะทำก็ ให้ไปที่ศูนย์เลยนะคะ เพราะว่าการนั่งสมาธิแบบนี้นะคะ จะ เห็นผลไวนะคะ เหมือนเป็นทางลัดนะคะ ในเมื่อมันทางลัดมันก็เสี่ยงเยอะ พอเคยได้ดูคลิป YouTube อยู่ อยู่คลิปหนึ่งนะคะ ของทางศูนย์ปฏิบัติธรรมนี่แหละค่ะ ได้เคยพูดถึง นายแพทย์ท่านหนึ่งไปปฏิบัติแล้วมีอาการ วิกลจริต ก็คือว่าการปฏิบัติวิธีนี้นะคะ จะทำให้ระลึกชาติได้ และทีนี้ ได้ไปเห็นภพชาติ อดีตชาติ แล้วทีนี้ รับไม่ได้คือเสียใจมากนะคะ ก็เลย วิกลจริตไปเลย ดิฉันก็ไปค้นหาคลิปวิดีโอนี้ แต่ไม่เจอเลย คิดว่าอาจจะลบไปแล้วนะคะ คือได้ผลเร็ว เป็นทางลัดเลยล่ะค่ะ แต่ว่าเสี่ยงนะคะ ส่วนดิฉันเองที่กล้าปฏิบัติเอง เพราะว่าดิฉันมั่นใจว่าดิฉันมีประสบการณ์นะคะ ก็คือนั่งสมาธิตั้งแต่อายุสิบขวบจนปัจจุบันนี้ก็ห้าสิบสามนะคะ ก็คิดว่าตัวเองน่าจะเอาตัวรอดได้นะคะ ก็เลยลงมือปฏิบัติเองค่ะ วันแรกที่ดิฉันปฏิบัติก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันปีคศสองพันสิบสองนะคะ ก็คือสิบปีผ่านมาแล้วนะคะ วันที่ปฏิบัตินะคะ ก็ทำตามขั้นตอนทาง ทางศูนย์ทางอาจารย์ได้แนะนำนะคะ ก็ปฏิบัติตามขั้นตอน แล้วทีนี้นะคะ พอจิตเรารวมแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีอาการต่างๆเกิดขึ้น เช่น ถ้าเราเคยเป็นสัตว์ชนิดไหนมาก่อน หมายถึงว่าเคยเกิดนะคะ เราจะมีอาการออกมาเลยค่ะ อย่างเช่นอาการของเสือนะคะ จะแยกเขี้ยวมือเนี่ยนะคะ ก็จะแบบทำเป็นกรงเล็บเลยนะคะ มัน อาการเหมือนเสือเลยค่ะ แล้วก็สัตว์ต่างๆนะคะ ที่เราเคยเกิด มันจะมาโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราก็รู้ตัวทุกอย่างนะคะ แต่อาการมันจะไปของมันเองแบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็จะมีภาพผู้หญิงอินเดียนะคะ ใส่ชุดสาลีสวยงาม กำลังเต้นระบำ ซึ่งในจิตก็บอกว่าเราคือคนนี้นะคะ คือ ดิฉันจำได้ว่าพอออกจากสมาธิแล้วเนี่ย หลับตาเนี่ย ดิฉันจะเต้นตามจังหวะนั้นได้เลยนะคะ ถ้าเราหลับตานะคะ แต่ถ้าลืมตาก็ไม่สามารถจะเต้นได้นะคะ แล้วก็เห็นภาพ ฝรั่งบ้าง คน ประเทศทางอัฟกานบ้าง ประเทศทาง แบบที่การลักษณะการแต่งกายนะคะ จะเป็น พวกแขกนะคะ คือ ภพชาติคนเราเนี่ยมัน มันผ่านมาเยอะ เราเกิดเป็นอะไรบ้าง มันจะมาเป็นฉากเป็นฉากนะ แต่ละฉากนี่ประมาณ สี่ห้า วินาทีนะคะ จะเปลี่ยนไปเรื่อยเลย รูปหน้าตาของแต่ละคนมันจะ สลับมาให้เราเห็นแบบเป็นฉากฉากฉากเลยนะคะ ทีนี้ พอถึงจุดที่นิ่งนะคะ หลังจากภาพต่างๆมันผ่านไปหมดแล้ว ทีนี้จิตเราจะนิ่งรวมตัว พอรวมตัวแล้วอาการต่างๆมันไม่มีแล้วนะคะ มันภาพอะไรก็ไม่มีแล้ว นิ่ง ทีนี้มันจะมีภาพภาพหนึ่งเลื่อนมาให้เห็นนะคะ เป็นภาพของกษัตริย์ ท่านหนึ่ง เอ่อ เลื่อนมาให้เห็นใส่ชุดแบบเต็มยศเลย ดิฉันก็งง เอ๊ะ ทำไมจึงมีภาพนี้มาให้เห็น ก็ ให้เห็นอยู่อย่างนั้นประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะ ดิฉันก็เลยทำไมมาให้เห็นนานจัง ดิฉันก็เลยใช้จิตถามไปว่า ท่านสบายดีไหม ทำไมถึงมาให้เราเห็น เรามีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ดิฉันก็ถามไปอย่างนี้นะคะ ภาพนั้นก็นิ่งนะคะ ไม่มีอะไรตอบกลับ ไม่ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบกลับ นิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะ ดิฉันก็เลยใช้จิตส่งไปว่า เอาละ ในเมื่อไม่ตอบ ก็อย่ามารบกวน เราจะนั่งสมาธิ ดิฉันก็ใช้จิตสื่อไปอย่างนี้ ภาพนั้นก็เลื่อนออกไป เลื่อนไปทางขวา สักครู่ใหญ่ๆ เลื่อนมาใหม่อีก มาให้เห็นอีก ดิฉันก็เอะใจ ทำไมถึงมาให้เห็นอีก ทีนี้ดิฉันก็มีความรู้สึกฉุก ฉุกคิดนะคะ มันสะกิดใจ ดิฉันก็เลยถามไปว่า หรือ หรือว่าเราจะเป็นท่าน ดิฉันใช้จิตสื่อไปอย่างนี้ เท่านั้นแหละค่ะ หัวดิฉันเนี่ยโยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหลังโยกไปโยกมาโยกไม่หยุดทั้ง ทั้งแรงแล้วก็มัน มันแปลกมากๆ ตัวดิฉันเนี่ยจะโยกตลอดเวลานานมากจนเหนื่อยหอบ จนดิฉันต้องบอกว่าพอแล้วฉันยอมรับแล้ว คือตอนแรกดิฉันไม่ยอมรับนะคะ ว่า ว่าเราจะเป็นท่านดิฉันไม่ยอมรับ เพราะดิฉันกลัว กลัวเพราะว่าการเป็นกษัตริย์สมัยก่อนนะคะ จะฆ่า ฆ่าคนมาเยอะ ก็คือฆ่าข้าศึกนะคะ เยอะมากดิฉันกลัว ดิฉันไม่ยอมรับ ทีนี้ในเมื่อโยกไม่หยุดจนดิฉันต้อง ต้องพูดต้องเอ่ยออกมาว่ายอมรับแล้ว ทีนี้เมื่อยอมรับแล้ว ก็ได้เวลารับกรรมแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ก็คือมีมีดและหอกเป็นพันๆเล่มเลยนะคะ แทงมาที่ท้ายทอย แล้วก็ที่ก้นกบ สองจุดนี้ดิฉันเพิ่งจะรู้ว่ามันเป็นจุดที่รับความรู้สึกได้ดีเยี่ยมมาก คือเจ็บปวดสุดๆ เพราะว่าทั้งมีดและหอกมันแทงเข้ามาพร้อมๆกัน ดังซวบ ซวบ ซวบ และพร้อมกับเสียงนะคะ บอกว่าเอามันให้ตาย เอามันให้ตาย เอามันให้ตาย แล้วก็ดังซวบ ซวบ ซวบ โอ้ย เจ็บปวดสุดๆ น้ำตานี่ไหลลิน ดิฉันกัด กัดฟันนิ่ง อดทน ทนสุดๆ เอาให้จบในวันนี้ ดิฉันคิดอย่างนี้นะคะ ฉันจะชดใช้กรรมให้จบในวันนี้ ดิฉันกัดฟันรับกรรม กัดฟันสู้อยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วทุกอย่างก็สงบ เงียบ ดิฉันก็นั่งสมาธิต่อยาวมา ขนาดเวลาผ่านมาจะสามร้อยปีแล้วนะคะ กรรมยังใช้ไม่หมดเลยค่ะ แล้วอาการที่กรรมเจ้ากรรมนายเวร เราก็จะพูดติดติดติดปากกันนะคะ คำว่าเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ก็คือบรรดาพวกข้าศึกที่เราไปฆ่าเขาไว้เนี่ย เขาก็ยังไม่ลดละนะคะ เขาก็ตามดิฉันอยู่นะคะ เวลาดิฉันไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวัน เข่าดิฉันเนี่ยนะคะ เดินไม่ได้เลยค่ะ เขาล็อก คือเรานั่งสมาธิเนี่ย เข่าด้านซ้ายเนี่ย เราจะกระดุกกระดิกไม่ได้ แล้วก็ปวด ปวดเหมือนเข็มทิ่มเข้าไปที่เข่านะคะ เป็นอย่างนี้ทุกวันที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวัน จะเจ็บเข่าจนจี๊ดจะจี๊ดดิฉันก็กัดฟันสู้ไม่ถอย ก็คือใช้หนี้เขาให้หมด จากการที่ได้ระลึกชาติว่าเป็นบุคคลท่านนี้นะคะ ได้ความทุกข์มากทุกข์อยู่ สองถึงสาม เดือน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะดิฉันไปค้นดูประวัตินะคะ ก็จะมีอยู่สองฝ่ายที่มองท่านเป็นทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะ ดิฉันจะทุกข์มากกับด้านลบ เพราะว่าคนก็จะเขียนหรือแสดงความคิดเห็นในทางที่ว่าว่าท่านนี้เป็นกบฏนะคะ มันทุกข์ใจมาก ฉันก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไง ดิฉันไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะ คือถ้าเราไปกำหนดจิตเวลานั่งสมาธิอยากจะรู้เนี่ย มันก็คือกิเลสค่ะ มันจะรู้ไม่ได้ หรือถ้ารู้มันก็จะเป็นแบบของไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันจะไม่ถามในสมาธินะคะ ถ้าถามแล้วสิ่งที่ได้กลับมามันจะเป็นของปลอมค่ะ แล้ววันหนึ่งดิฉันก็ได้พบกับพระครูท่านหนึ่งที่ร้านนวดนะคะ ที่เมืองที่ดิฉันอยู่นี่แหละค่ะ ท่านเทศให้ดิฉันฟังว่า คือดิฉันได้เขียนเป็นใส่กระใส่แผ่นกระดาษนะคะ เล่ารายละเอียดให้ฟังแต่ไม่ได้บอกว่าเคยเกิดเป็นใครนะคะ ท่านก็เทศว่าคนเราทุกคนนะ ไม่มีใครหรอกที่จะไม่เคยทำความผิด เพราะฉะนั้นเรายังอโหสิกรรมให้กับคนอื่นได้ ทำไมไม่อโหสิกรรมให้กับตัวเองบ้างเล่า ท่าน ท่านเทศอย่างนี้นะคะ โอ้โห ท่านเอ้ย เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ ดิฉันโล่งเลย นี่นะคะ ดิฉันเพิ่งจะรู้และเข้าใจว่ากรรมที่เราแบกอยู่เนี่ย มันอยู่ที่ใจของเราเป็นล็อกเอาไว้ ล็อกกรรมเอาไว้ แล้วก็ทุกข์นะคะ ถ้าเราปลดล็อกได้ด้วยตัวเราเองเนี่ย เราก็จะไม่มีกรรมนะคะ ตั้งแต่นั้นมาดิฉันสามารถเล่าเรื่องนี้ได้โดยที่ไม่มีอาการแน่นหน้าอก ไม่มีอาการจุกอีกเลยนะคะ มันเล่าได้แบบสบายๆเลยค่ะ นี่คือกรรมจากที่เราไปยึดเอาเองนะคะ ไปกำเอาไว้นะคะ ไม่ใช่คนอื่นเลย แล้วพอวันที่สองตุลาคม ปีคศสองพันสิบสอง ดิฉันก็นั่งสมาธิแบบหมุนเหวี่ยงอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นะคะ ครั้งนี้ได้เห็นอดีตชาติหลังจากที่เป็นเจ้านายท่านนี้นะคะ ชาติต่อไปที่เห็นก็คือเป็นเปรตค่ะ เป็นเปรตที่มีลักษณะเหมือนถูกไฟเผานะคะ เนื้อเนี่ยจะยาน เพราะว่าเป็นลักษณะของการถูกเผานะคะ ยืดยานเนื้อนะคะ หูตา หูนี่ก็ไม่ได้ยินตาก็ถูกปิด ปากนี่ก็จมูกก็ปิด ปากนี่ก็เกือบจะปิดนะคะ ก็เหมือนมีเห็นเป็นท่อพลาสติกสีแดงอุดไว้ไม่ให้เนื้อมันมันติดกัน ที่ฉันเห็นนะ ก็มันเป็นภาพที่แบบจิตมันบอกเลยนะว่าทุกข์ทรมานมาก ถ้าใครได้ฟังตรงนี้ก็อย่าดราม่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเอาไปพูดว่าเห็นไหมกูว่าแล้ว คือดิฉันก็ไม่รู้ว่าดิฉันไปทำกรรมอะไรไว้ มันไม่สามารถรู้ได้นะคะ แต่ดิฉันคิดว่าอาจจะเป็นการเผาของของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ดิฉันอาจจะไปเผาบ้านเผาเมืองของข้าศึกนะคะ จนเกิดเวรกรรมตรงนี้นะคะ การเป็นเปรตเนี่ยนะคะ ยังไม่ถึงขั้นที่จะตกนรกนะคะ พอเป็นเปรตแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ามีญาติพี่น้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ก็จะเปลี่ยนภพชาติก็คืออาจจะไปเกิดในอีกชาติหนึ่งที่มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนี้นะคะ คือถ้าเป็นเปรตถ้าไม่มีใครอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ก็จะคงสภาพเปรตอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นตกนรกนะคะ ก็ฟังแล้วอย่าดราม่านะคะ ก็การมาเล่านี่นะคะ ถือว่ากล้าหาญมากนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับบุคคลที่อยู่ณปัจจุบันคือลูกหลานของเราเองนะคะ อ่า ก็ฟังแล้วก็คิดพิจารณานะคะ ดิฉันก็ถือว่าได้ดิฉันกล้าเล่าละนะฮะ ทีนี้ หลังจากเกิดเป็นเปรตแล้ว ชาติต่อไปเป็นอะไร เป็นงูเหลือมค่ะ ตัวใหญ่มาก ตัวทั้งใหญ่ทั้งยาว ใหญ่ประประมาณท่อสูบนะคะ อธิบายไม่ถูกมันใหญ่มาก เห็นภาพตามนั้นนะคะ และหลังจากนั้นพอเป็นเปรตแหละไอ้พอเป็นเปรตเป็นงูเหลือม ต่อมาเป็นอะไรอีก เป็นหมาค่ะ หมาขี้เรื้อน แบบดูแย่มาก ดูสภาพไม่ดีเลย โทรมแล้วก็ผิวหนังนี่ผุพองไปหมด ต่อมาก็เป็นหมาอีกค่ะ อันนี้เป็นหมาดีขึ้นมาหน่อย สภาพดีขึ้นมาหน่อย แล้วหลังจากนั้นก็เป็นหนอน หนอนที่เป็นอยู่ในต้นไม้นะคะ ที่เป็นหนอนสีขาวๆตัวใหญ่ๆอวบๆนะ เป็นหนอนตัวอย่างนั้นเลยล่ะ ที่บางคนเขาเอามากินนะคะ หนอนนั้นนะ นี่แหละค่ะ เวรกรรมมีจริงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเคยเกิดเป็นคนใหญ่คนโตมีศักดินา มียศถาบรรดาศักดิ์ หากคุณทำผิดนะคะ กรรมไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยละเว้นค่ะ ไม่ว่าชาติตระกูลของคุณจะยิ่งใหญ่มาแค่ไหน หากทำความผิด คุณโดนแน่นะคะ เพราะฉะนั้นจงพึงสังวร อย่าทรนงตนว่ากูใหญ่ ดิฉันเห็นแล้วรู้แล้ว ตอนนี้ก็คือกลัวมาก ก็คือจะไม่ทำ จะไม่ผิดศีลเลยค่ะ จะรักษาศีลปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดนะคะ การนั่งสมาธิแบบนี้นะคะ ได้ผลไวจริงๆ เห็นผลแบบทันตาเห็นเลยค่ะ แต่ว่ามันเสี่ยงนะคะ แล้วดิฉันทำมาอีก แล้วมันมีผลกระทบยังไง ถึงได้บอกว่าเสี่ยง ตัวดิฉันเจอเองก็คือว่า เป็นภาพที่เหมือนเหมือนภูเขามันระเบิดนะคะ ก็คือก้อนหินเนี่ย มันจะกลิ้งมาจากเขานะคะ แล้วก็ก้อนหินมันจะไปทับชาวบ้านนะคะ ดิฉันแล้วก็พวกชาวบ้านต่างๆก็วิ่งหนี วิ่งหนีก้อนหิน หลบก้อนหิน ซึ่งมันน่ากลัวมากๆ แล้วพอออกจากสมาธินะคะ ภาพนี้มันติดตาค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เป็นภาพนะคะ มันเป็นเหมือนหนังสั้นแบบเห็นติดตาเลย มันเป็นภาพเคลื่อนที่นะคะ เราวิ่งหนีก้อนหิน หลบก้อนหินตลอด ดิฉันพยายามกำหนดว่ารู้หนอ รู้หนอ เห็นหนอ เห็นหนอ มันไม่หายค่ะ มันเป็นอยู่อย่างนั้นประมาณสิบนาที ยี่สิบนาที มันน่ากลัวมาก ดิฉันก็พยายามกำหนดตลอด ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ มันถึงหาย ถึงได้บอกว่าขนาดคนมีประสบการณ์นะคะ มานั่งสมาธิแบบนี้มันยัง ยังพลาดได้นะ ทีนี้ พ่อครูบัญชาท่านก็พูดว่ามันต้องเสี่ยงดวง คือถ้าทำสำเร็จก็คือบรรลุไว อย่างท่านทำก็คือสามชั่วโมงก็คือบรรลุเลย ก็คือกิเลสต่างๆมันหายไปเลย คือกำจัดกิเลสภายในสามชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าใครดวงไม่ดีหรือเรียกว่ากรรม เราก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร อ่า พลาดขึ้นมาเป็นบ้า มันก็ไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำจริงๆก็ให้ไปที่ศูนย์ หรือให้ปฏิบัติแบบธรรมดาเช่นพุทโธ หรือยุบหนอพองหนอจะดีกว่านะคะ จะปลอดภัยกว่าค่ะ ก็สำเร็จได้เช่นกันแต่อาจจะช้านะคะ ช้าแต่ชัวร์แล้วก็ปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ